ครับ เชิญครับ เชิญน้องนะครับรองที่ชนะเลิศครับทางด้านหลังเลยครับพร้อมแล้วโอ้ถ่ายกันใหญ่เลยครับ นะครับน่ารักครับเดี๋ยวเราจะมีการออกฉลากนะครับกาชาดนะครับเพราะว่าต้องเตรียมสถานที่
ค่ะ สถานที่อีกสักครู่นะคะ
นะครับในการออกกาชาดในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ค่ะ ล้อหมุนนะคะต้อง
เชิญครับเชิญเชิญครับเชิญเลยครับเดินเลยน้องไป ไปเลยทั้งหมดเลยครับสามท่านก่อนนะฮะ
สามท่านเหรอคะ ค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกตำบลนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับและเป็นแรงเชียร์กับผู้ประกวดนะครับธิดาวังทองนะครับวันนี้ถือว่านะครับการตัดสินของคณะกรรมการนะครับเป็นที่สิ้นสุดนะครับขอบคุณนะครับจากอำเภอวังทองครับอำเภอวังทองขอบคุณ